สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนินมีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับการสำหรับคนที่รักผมอยากดูแลผมไหมคะอ่าถ้าอยากดูแลผมนะคะ ผลิตภัณฑ์แชมพูเลอามาแล้วค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะสารสกัดจาก argan oil นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องพูดแบบนี้ และที่สำคัญตัวนี้ยังผสมในเรื่องของทองคำขาวเขาบอกว่าหัวแพงมากใช่ไหมคะอ่าอยู่ในศีรษะเราเรียบร้อยแล้ว และอีกตัวหนึ่งนะคะ โดดเด่นมากๆก็คือ Black Pearl ก็คือสารสกัดจากไข่มุกดำนะคะ และที่สำคัญยังมีอีกตัวหนึ่งซึ่งให้ความเข้มข้นแล้วก็เงางามกับผมเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาทดลองใช้นะคะ ปิดผมขาวได้เป็นอย่างดีและผมดำเงางามแบบธรรมชาติ ต้องผลิตภัณฑ์แชมพูเลอาค่ะ ขอบคุณค่ะ